ในสัญญาเอา เอาแล้ว ร้องไม่เป็น
มาไงวะ
อ่าเมื่อกี้มีคนกดตะกร้าแล้วครับขอบคุณมากครับมีคนกดมาสามก้อนเลยนะครับเอาวันนี้เราแบบสักนิดหนึ่งแล้วกันพี่ลองเรวตะเป็นไหม
รู้จักพี่ไม่เป็น
อ่าไม่ได้เหรอ อ่าเดี๋ยวหาก่อน
รักเธอนั่นเลย
อะไรนะครับ ดาวมีไวเบิ้ง เรื่องไหนล่ะ
ไม่ไทยบอก
แต่ความจริงคืออ่าได้ได้ แล้วร้องเพราะด้วยนะเออมันก็นิดหนึ่งครับผมเออ ขอบคุณครับ ซื้อแล้วห้าก้อนโอ้โห ขอบคุณครับพี่สมพรเฮ้ยมาแล้วครับโอ้โหพี่กล้า ได้ไปอุ้ยหลายก้อนแล้วครับเนี่ย
พี่ขอเพลงนี้เพลง
คุณจุธรัตน์บอก จะอุดหนุนยี่สิบก้อนโอ้โห
จริงเรื่องจริงไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ร้องเพลงปลุกใช่ไหมโอ้ โทษทีครับพี่โทษทีครับ โอ้เพลงยังนี่
น้องมาเขาไม่ใช่ ไม่ใช่ใจตะวัน
เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับอ่ะกดตะกร้าได้เลยครับสั่งแล้วยังไม่ยังใช้ไม่หมดเลยขอเพลงได้ปะอาได้ครับได้เอาเพลงอะไรอ่ะ อ่าขออีกสิบก้อนพอมาครับ เดี๋ยวเลือกเพลงให้เลย ดาว นั้นมีไว้ เบิ่ง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม เหนื่อยจังอยากฟังเสียงเดี๋ยวลองดูว่าเพลงนี้ร้องได้ไหม เลือกเลือกไปก่อนครับมันมองไม่เห็น กำลังจะสั่งลองใช้ค่ะอุ้ยขอบคุณครับ อ่ะให้เพลงหนึ่งให้เพลงหนึ่ง
เสียใจ
เฮ้ย
เอาเสียใจเลยอ่ะให้เพลงหนึ่ง
เว้นเสียงชาติดิ
หัวสำรองเหรอ
เอา
สวัสดีครับกดตะกร้าเลยนะครับมาเดี๋ยวรอบนี้ให้พี่ก้าร้องแป๊บเอ้ยพี่ทรายสักเพลงนะครับ สลับกันร้องกันไป
เดี๋ยวร้องไหลแคกตอนนี้
เปลี่ยนศิล
แล้วเดี๋ยวก็ไม่มีคนซื้อสบู่เขานะ
มีคนบอกว่า ดอกกระเจียวบานค่ะ
เออเออ
โอ้ พี่เดือนนะครับพี่เดือนดอกกระเจียวบานนะครับอ่า สองก้อนเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองก้อนนะมึง
เราจะมาได้เจ๊ไหม
เออ
ไม่เอาไม่เอา
คือร้องเพลงทุกคนในไลฟ์ยังดูเยอะอยู่เลย
นี่หนึ่งออเดอร์หนึ่งเพลงนี่มันมาจากไหนเนี่ย
เมื่อกี้มี
บวมมั้งมึงเนี่ย
เมื่อกี้มีคนจะกดยี่สิบก้อนบอกว่าเหมายี่สิบเพลง
จริงไหมเนี่ย
จริง
กดเขากดหรือยัง
ยัง
กดมาก่อนเดี๋ยวเหมามาเลย
เออกดมาก่อนอ่ะกดมาก่อนเดี๋ยวเหมาให้เลยยี่สิบเพลงโอ้ย
จริงไหม
อ่ะจริงไหมนี่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวไปเช็คก่อนเดี๋ยวไปเช็คอีก
เอ
เออ
สี่ร้อยไปแล้ว
คนละเพลงคนละเพลง มีขอขอสามสิบยังแจ๋วให้แพรรี่โอ้พี่ไวรี่สี่สิบแล้วครับ
เอา บอสบอส บอสเขาก็ บอสเขาก็ไล่กันนี่วะ
อะไรนะ
ไล่แข่งกันนะ
ออกอะไรหนึ่งหก
ละเอาบอกอะไรเหรอ
ได้เท่าไหร่
อ้าวก็ยังดีอะ
เดี๋ยวมันมันกูก็ถูกเหมือนกันนะเบอร์เงินอ่ะเดี๋ยวหาก่อน
กล้าเชียว เอาเดี๋ยว
ไอ้อ้นคนไหน
เอาผู้เฒ่า
หืม อ่าแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวกำลังเลือกเพลงอยู่
เมียกูน่าจะถูกเว้ย
สองตัวล่างใช่ป่ะไม่ใช่สองตัวล่างใช่ป่ะ
เพลงหยัง เพลงหยัง
ฮะ
ไม่ไม่รู้ไอ้เลขสองตัวเขาเรียกสองตัวล่างสองตัวบน
เอาเพลงอะไร
ฮะ
พี่ก้าไอพี่สายเพลงอะไรครับ
ตัวล่าง
เอาสองตัวล่าง
สองตัวล่างเหรอเฮ้ยยังก็ได้ห้าพันดี
เอาสองตัวล่าง
โอ้
โอ้ยเนี่ยถูกเบอร์ไอ้อ้นน่ะ
ย
เป็นเข้ามา
เฮ้ยเอามาล้างก่อนเอามาล้างก่อน
ฮัลโหล
ถูกหรือเปล่าไม่รู้
อยู่ไหนอ่ะ
แล้วเจไลฟ์อยู่เหรอ
อยู่มาเที่ยวนี่
พี่ไม่ได้ไลฟ์เหรอ
โอ้ยทุกคำมาเทศ
ไม่ต้องออกออกทำไมลมจะเข้าจะออกเนาะ
เหตุที่หน้าเราแล้วใช่ไหม
ถูกถูกเบอร์อ้นถูกของมิวสามสี่
สวัสดีครับทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับอยากฟังเพลง
ใครถูกหวย
แล้วก็ถูกของเพื่อนยี่สิบ
อะไรล่ะ
ใครถูกหวยกดสั่งมาเลย
ป้าหมดลมเข้าจะออกอีกเนาะ
เอ อ
ไหนกูร้องกูหาเพลง
อ่าเตรียมนะครับเดี๋ยวเพลงให้พี่สายร้องแป๊บหนึ่งอ่าขออีกห้าก้อนครับทุกคนขออีกห้าก้อน
นี่นี่เขาประกาศ วันที่สามเนี่ยเต็มยักษ์เลยนะ
ขอเพลงมันๆหน่อยเดี๋ยวสั่งสามก้อนค่ะ
โอ้ย
อ้าวอ้าวมันมันก็ได้ อืมอืมอืม
ก็ไม่ไม่ออก
ได้ครับได้ได้
แล้วกูซื้อหนึ่งหกจากอันนี้แล้วกูซื้อจากไอ้นี่ด้วยไงหมามึงไง
เออวันที่อ๋อมีละครให้ดู
ขอเพลงมันๆเอาเพลงอะไรดีเพลงมันๆ
เพราะว่าหกหกแล้วแม่มันตัวเดียวกูซื้อหนึ่งหกหก
เพลงมันมันไม่รู้พี่เพลงเมา
อืม
กำลังจะกำลังจะกดหาโทรศัพท์
ตีหวยยังไงวะ
เออ
โอ้โทรศัพท์อยู่นี่
เพราะว่าหมาหกไงกูซื้อหนึ่งหกหก
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ เพลงมันๆ
เอาผู้เฒ่า คนนี้ไป
เอา ผู้เฒ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเอ่อพี่ไซเลือกเพลงอยู่
เดี๋ยวเพื่อนครับ ผมขอน้ำแข็ง มึงไอคือมึงไอประชดกู
<laughs>
โอ้แล้วมันหยิบมาประชดด้วย
เออ
เออเอาดิเงามาดิ มึงจะต่อยกับบางอาร์ตวะเออ
อ่า เตรียมเลยครับสามก้อนสามก้อน
ไอ้ไอ้ขอหมอลำหน่อยค่ะ
คาราเกะวะเนี่ย
อ้าว อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย แกโดนเปล่า
ไปครับเพลงมัน
กูซื้อนะแต่มันบอกโอเคครับแล้วมันแล้วมันไม่เห็นแต่กูมันไม่ได้ให้กูจ่ายตังค์อ่ะอย่างงี้กูจะได้จากมันปะ
สามตัวท้ายมีอะไรบ้างอะ
ไม่ได้
ต้องได้ดิเนาะ
ๆกดแล้ว
เราซื้อก่อนเนาะ
เฮ้ย
โอเคแล้วว่ะ
บอกว่าอยากขอหมอลำ
อืม
บอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำแล้วเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ
เขาลำแบบไหน เองยังไม่เข้าใจ
แล้วหวยไม่ถูก
เอ้ย
เอ้ย
แล้วหวยไม่ถูกมางานผัวอีก
ป้าชื่นซื้อสินค้าไปอีกหนึ่งโอ้
เออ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 มาดิ
ป้าชื่นมาแล้ว
มาดิ มาดิ
สั่งแล้วครับขอบคุณครับ
มึงร้องไม่รู้เรื่องอีก
ได้ไหม ได้ไหม
มึงก็ดำน้ำอีก
ไม่ทำ
เพลงอะไร ขอบคุณครับ
เกิดมาเป็นพ่อค้าแม่ขาย
<laughs>
กูดำน้ำอีก กูดำน้ำอีก
เสียจนผิวดำชีช้ำกระหลำปีเอ๋ย ไม่ได้เว้ยมันไม่มัน
หวยก็ไม่โดน
เอา
สามสิบยังเจ๋วสามสิบยังเจ๋ว
เออเออ
เครื่องเสียงพันห้านะครับ เครื่องเสียงพันห้า
อ่าฝีมือเนาะหีเจี๊ยบ ทำไมแล้วแล้วกูโทรไปหาเพื่อนกูด้วยเนี่ย
สั่งแล้ว สั่งแล้วนะจ๊ะเอ
เอ้้ย
ยโอ้โห
เอาเรื่องว่ะ
ไปเลยไปเลย มาแล้วฮะ ขอบคุณครับ
มึงก็เห็นนะเมียกูหันมามองอยู่นะ
มาทำไมไอ้บ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
เอาเลยไปเลย ดูเมียกูเว้ย
วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้า กราวกลับมา
น้องแก้วอ่ะ
ทำไม
ขอบคุณคร
คงจะโดนัเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน
บ น้องแก้วของฉัน
จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจนน่าสงสารเส้นนี้ตาไหลโอ้โอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาคนหน้าดีฝ่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี
เฮ้ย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 
ปีนี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
เอ้ยได้อยู่นะ เอาไปแล้วเหรอ กลับเร็วแท้
มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างส่งสกาวกลับมา
เฮ้ยเอกูก็ถูกลอตเตอรี่ดิหนึ่งหกอ่ะ
เดี๋ยวไปรับเพื่อน
ทำไม
อันนั้นมันซื้อตัวเนี้ยหนึ่งหกอ่ะ
รับยาใส่เถอะ
คงจะโด เขาทิ้งไป
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับยา
หรือไงเจ้าจึงเดิน
เรียกว่า
มอนผัวมึงบอกว่าลอตเตอรี่มึงอ่ะ
หน้าเศร้าอับอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน
อ๋อหกหนึ่ง
ออกเลย
จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันน่าสงสารเสียงนี้จะไหลเออเออเอ้ยทำเป็น
หนึ่งหกอ่ะ
อ่ะตะวันอ่ะ
เศร้า ให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี
สั่งแล้วจ้าอุ้ยขอบคุณครับ
ไปหาข้างหน้าที่ฝากคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
โอ้
ใครถูกสามตัวนะ
ย บอ
เพลงอะไรครับ
วนเลยวนเลยอะกี่ก้อนกี่ก้อน
อ่ะ กี่ก้อนครับกี่ก้อน
อ่าเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรครับกี่ก้อนมาอ่ะ
เออลูกค้าเพลงอะไรฮะ
อ่าท่านลูกค้าครับลูกค้าโหวตไปเลยครับแต่เมื่อกี้มีคนสั่งไว้แล้วนะหลายก้อนเลย
เออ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 
เออ อ่ะยังไงพี่ก้า
ยังไงอยากได้เพลงอะไร
มี เพลงมีขอบอกเบสไอของไอ้นั่นอ่ะเต้ยอ่ะคุณเต้ยอ่ะเพลงอะไรอ่ะ เพลงคุณเต้ยอ่ะ
ตัวอภิวัต
ออกมาได้ศูนย์หกเนาะ
อะไรศูนย์หกอ่ะ
เจ็ดศูนย์หก
ฮะ
เจ็ดศูนย์หกอ่าวันนี้นะครับใครตังเยอะนะครับมากดสบู่ได้เลย
เฮ้ย
อ่ะยังไง
เจ็ดศูนย์หก
อืม
ไม่ออกทะเบียนรถนี่วะ
ถูก
กิน
ใช่ไหม
เออ
ทะเบียนรถใคร
เอารถที่เหรอ
ศูนย์หก
โดน
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
กุหลาบ กุหลาบแด
เอาสองตัว
เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้
ง
ตกชีวิต ไอ้ปื๊ดดังร้องไห้ได้ปื๊ดเสียไอ้เต่าพันฝา
สักครู่นะครับ
เพลงอย่าง
ได้ไหมไม่ไม่รู้อ่ะ อ่าเลือกเลยก็ได้ครับ
ไอ้มาก็ไข่เน่า
เราเที่ยวไหนเพื่อน
เออได้ได้ได้
ไข่เน่าไข่เน่าไข่เน่า
ยังไม่รู้เลยก็ที่แรกก็ก่อนหลังก็มันเต็ม
อะไรไข่เน่าไข่เน่า
อ่ะ
หมด
รู้จักไข่เน่าหรอก
และเพลงต่อไปนะครับขอ
เกาะช้างไหม
ไม่มันไม่ไปตาด
มอบเพลงนี้ให้กับเอ่อทุกท่านนะครับ
ทำไม
มน
ที่ชื่อเพลงว่าปวงสะอย
เห็นตั้งแต่ตาดวะ
โป
หืม
ไข่เน่า
เออเออโปงสะโอย
<laughs> ปวงสะอย ในพี่เพนล่ะไม่อยู่เหรอ
น้าถูกหวยเปล่า
สวย โอ้
แล้วถูกหวย
กดตะกร้าได้เลยนะครับทุก
ถูกหวยใช่ไหม
ถูกเปล่าบ้านเลขที่อ่ะ
คน
ถูกหวยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยว
บ้านเลขที่แม่ถูกเปล่า
โอเคครับ
กับหกศูนย์ก็ออกนะ
เออบ้านเลขที่บอสก็ออก
เออออกสองบาทเลยเนี่ย <laughs> ไม่ซื้อนะเออ
อันหนึ่งนะ อีกเพลงหนึ่ง
หกศูนย์หนึ่งหกเนี่ย
อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้ก็
ออก
แค่อย่าง
เอออยู่บ่ได้ก็ได้นะ
โอ
ได้หมดครับเมื่อกี้พิมพ์ไปเลย
้
ไหนครับ
อยู่พิมพ์เลย
อยู่บ่ได้
นะ ปลอบใจปื้มหน่อยปื้มเสียเต่าไปเยอะ ปื้มเสียเต่า
อืมทำไมขึ้นไข่เน่าเหมือนเดิม
เสียเต่า
สักครู่นะครับทุกคน
ก็บอสไง
กับบอสบอสเป็นชาย
ของไหนอยู่ อ้าวลงอะไรไปยัง
นี่เหรอ อยู่ปะเนี่ย
เศร้าๆตำรวจลง